ยกที่สามยกสุดท้าย
ตรังเดิน เดินเข้าหาลพบุรีสวนที่ขวา ตรังสืบเท้าเข้าไปสืบเท้า ตรังสืบเท้าเข้าไปลพบุรีสวนด้วยซ้าย ตรังเดินครับ ลพบุรีก็ไม่ถอยปักหลักอยู่กลางเวที พร้อมที่จะปล่อยหมัด ลูกนี้ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ หลังเดินซ้ายขวาลูกนี้ไม่โดนฮะ ลพบุรียับขวาสองจังหวะ ยับขวา หลังเดินพยายามมองดูเป้านะครับหาเป้า เน้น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  ลพบุรียับขวา บุรียับขวา การสั่งแยก หลังเดินเข้าหายิงขวาครับยังไม่เข้าฮะ ลพบุรีก็พยายามสวนพยายามบวก ลพบุรียับซ้าย กรรมการสั่งเบรก ลพบุรีได้ชุดหนึ่งลูกนี้ชุดนี้ได้เหมือนกัน หลังเดินลพบุรียิงซ้ายหลังเดิน หลังก็โยกหลอกล่อเดินเข้าหาโยกหลอกล่อ พยายามเข้าทำตอนให้จนมุม จนไม่จนลพบุรียิงซ้ายไม่โดน สั่งเบรกนะครับ ตรังเดินลพบุรียิงมาน้ำหนักมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้ยลูกนี้จิ้มเน้นๆนะ หลังเดินเข้าหาต่อเนื่อง หลังเดิน กรรมการให้สัญญาณครับ ไล่หมดยกที่หนึ่งตรังเดินเร็วขึ้นลพบุรีมีสวนมีสวนสวนสวนลพบุรีสวนตรังสวน หมดยก
หมดยกสุดท้าย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่าง มุมแดงนะภูตะวันเมืองแสงจันทร์จากลพบุรีแล้วเมือง ฝ่ายน้ำเงินนะพงศกรสมแสงจากจังหวัดตรัง ในมุมน้ำเงิน คู่ต่อไปก็อยู่ในพิกัดไลท์เวท 60 กิโลกรัม อติเทพ ลังสนิทจากพะเยานะ เจอกับวัชรินทร์ไกลอาสาจากมหาสารคาม มาดูกันครับคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ผลการแข่งขันผู้ชนะ แดงภูตะวันเมืองแสงจันทร์
เป็นลพบุรีนะ
จากจังหวัดลพบุรี
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ชนะด้วยสกอร์ 5-0
5-0 นะฮะก็ ตรังพยายามเดินนะพยายามเดินแต่ลพบุรีเขาก็สวนมาได้ในหลายๆจังหวะหลายๆหมัด